ทำไมไม่ไปอยู่ฝั่งนู้นอุตส่าห์เอาวอยไปแล้วเนี่ย
โอ้ หาเร็วจังวะ หาโคตรเร็ว เออ
Long by spend every moment
ล่องไปกระสายลม
growing into who you truly are.
ชึบ
Hold your thumbs, and we'll get through this all right.
เดินไกลฮะ
โอ้โหฟาร่า
ปาล่า
Feeling better, I hope.
โอ้ดับสองคนตายสองคนเลยเว้ย
อืม
อ้าว
ไม่เดินโอ้โหเฮ้ย
ลิง โล่บัง โอ้ปาล่ายิง
Air calls. A little care always helps.
ลิงกระโดดลิงกระโดดมาไม่ถึงกูเลยสูงเกิน
คนรีบไป ลึกเลยอ่ะ
A touch of regrowth. Leaderless. An enemy here! Air calls.
โอ้ โอ้โหมันไล
It's not embarrassing if you're shameless.
The warmth of firelight.
Objective lost. Stop the payload. Dodge this.
I prefer the payload when it wasn't moving.
อยู่ข้าง ล่างนะ
You're better off with me. Life protects life.
นึกออกไหม โอ้ยสัตว์เอ้ย
Take care. I'm on fire! Hop on.
โอ้
In the flow. Life from life.
แม่งเห็นหัวตีดเดียวกูมุมกูอะ
Up you go.
โอ้ยันได้
The payload is advancing.
บัวนี่มันอยู่ตลอดไปปะ
Hardly ideal.
อยู่ตลอด ถ้ายังไม่ขึ้นอ่ะ
The warmth of firelight. Time for spring.
โอ้โหโซเยอร์ฟรีเลยไอ้เหี้ยกูว่าดูฟิตแม่งไร้ค่าอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ย
Setting out the welcome mat.
เอาหัวเลยกูคือมันต้องเอาตัวมาเคาน์เตอร์ลิงหน่อยอ่ะฝั่งฝั่งเราอ่ะเฮียไม่ว่าแท้งหรือว่า อะไรดีเอสอ่ะ อย่างนี้มันฮิวไม่ได้นะเนี่ย มันติดโล่ลิงหมดเลยอะฮิวพวกเราอะตอนนี้ แล้วก็ไม่มีคนยิงด้วยนะ เออ
มันแค่โถมมาก็จบ
ไม่เคาน์เตอร์เลยอะเออมันไม่มีตัวเคาน์เตอร์เลยอะแท้งสองแท้งกระโปงอีกแล้วอ่ะ เออ
แล้วมันก็ปล่อยลิงกันกันแล้วด้วยนะเอาตรง
อืม
ทั้งทีมเลย
Justice reigns from above.
ฟาร่ากับฟรี
damage เจ็ดพันอ่ะโล่เจ็ดพันอ่ะแล้ว damage ต้องเจ็ดพันเลยนะเว้ยที่มึง ที่มันหายไปอ่ะ
Three. Switching sides.
ลิงกับฟรีฟาร่ากับฟรี
โอ้
Prepare to attack. Select your hero.
จะดันเข้าหรือเปล่าไม่เห็น ไม่เห็นเห็นแววเลย
พอเสียจุดเสียจุดแรกไปมันก็มันก็ปล่อยแล้วมารับใน
เฮีย
point เฉยเลยประตูไม่เข้ามาง่ายเลยทีนี้
อ่า
Five, four, three, two, one.
เลือกตัวไหนก็ได้ก็เหมือนกันแล้ว
อืมเรากลัวเหมือนกัน
What legacy is worth your life?
โอ้ reload พอดีก็
Taking the point. Watch my six. This one. Requesting backup.
แฮกแป๊บเดียวเองวะ
Objective A captured. Escort the payload.
อืม
Overcome your pain. As it should.
มึงก็ไปยิงป้อมให้มันเนาะไอ้ที่ ดี พี เอส ทั้งหลายเนี่ย เพื่อนโอ้ย ขนาดจ่อฮิวฮิวนี่ยังครึ่งหลอด
Comes from bad experiences. Allow me. My soul ignited.
กูฮิวลิงเป็นหลักเลยนะ ต้องฮิวมือแหละ ไม่โดดเข้าเส้นอย่างเดียวเลยชิบหาย
โอ้อืม
Overconfidence is a flimsy
ไม่ติดว่าต้องไปช่วยคนอื่นนะไอ้ท็อปจอน
Helden sterben nicht.
มันเป็นคนอยู่หลังมึงปะวะ
อืมตายแล้ว นี่แล้วกัน
คือมันไม่ยิงยิงป้อมมุมนั้น อ่ากูจะบ้าตาย
Defeat cannot break one who perseveres. Is the source of all suffering.
กูฮิวมึงอยู่แป๊ก ไปยิงแม่งเลย สวย
ไป
มันตีไปแล้วสิ สามมันตีเอา เออจะตาย
อืมอ่า
โอ้โห พยายามไปฮิวนะไม่ไหววะ
โดนลุมอ่ะ
มันฮิวช้ามากเลยอะทางกูอะ
Adversity is an opportunity for change.
E M P activated.
ปล่อยไปไม่มีคน ทำไมมึงไม่ใช้ตั้งแต่แรกๆไม่มีคนเลยค่อยกดทำไป เป็ด <laughs> เย็ดเป็ด
มีแต่คำสั่ง
โอ้ยตายเด้อ ซิมจู่โจม เอามาเปิดวาร์ปเฉยๆไปเนี่ย โอเคอย่างนี้ไม่น่าใช่ละ
In this world, pacifism is foolish. We will find what makes you think I am a pacifist.
You sure talk like one.
ต้องเน้นทำ damage แล้ว ครับ
Perhaps it is assumptions that are foolish.
It is good to see you again, Takata.
Likewise, Satya. I hope to repay you for your generosity at our temple.
รู้สึกเลยคือฮิว
With the wisdom you share,
หนักไปก็ไม่มีประโยชน์มันตัด กันช้าเหมือนกันจนพวกกูโดนแบบโถมจนตาย
you already have.
ช้ามาก
Three, two, one.
ช้ามาก
แทงนี่ลุยเข้ามาหา support บ่อยมากเลยนะ
ใช่ แต่แค่ไม่ตาย แต่มึงตายเยอะอยู่นะเพราะมันเข้ามาหามึงโดยเฉพาะเลยอะเออกูอะ
I am under attack. Harness your power.
อ่ะ reload อยู่ไอฮิว
โอ้ลิง
โดดเข้าไปเฉยเลย ฮิวอยู่ปะ
อืมตาย
เนี่ยตัดมาตัดลงมาเร็ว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 
ทีมคิว
เพื่อน รอดโหเยอะอย่าตื่นวิ่งออกจากมาตาทำเตี้ยมึงไง
เอาดิ
โอ้ยเกือบตาย กระโดดขึ้นไปหาคนข้างบนแม่งจะฆ่ากูทีมกูข้างล่างละ
โอ้ยตีฮิวด้วย
โอ้
เออ
ย
ไม่กลับซะด้วยดื้อจริง
หาไม่ได้เพื่อน
โอ้ยมันตามหลังไป
โอ้เต็มเลย มันมาหาโซเยอร์แน่นอนโซเยอร์แจ้งว่ามันไอ้นั่นมันจะตายอะโซเยอร์เมื่อกี้
โอ้ยแม่ง
อันนี้ฮิว
แอนตี้ฮิวตัวเอง
As it should.
เลยไม่ได้ฮิวจากอันติ
กูกำลังรีบไปที่
แปะฮิวไม่ได้ไง โอ้โห
กูติดมันเลย
อ้าโดนขวด
โอ้ย แทงแม่งหัวควยที่ผาย
Score four to three. Switching sides. The outcome is not preordained.
ป้องกัน ต้องติดตัวแม่งเลยไม่งั้นแม่งจะตายเร็วมากไอ้เหี้ยแทงเนี่ย
Upgrade
I carry my burdens alone. You're only my responsibility if you're close enough to me.
เอางี้แล้ว
Let's get this mission started.
Positioning.
Just to warn you, I don't have a lot of experience healing people who fly.
Just hit me in midair. How hard could it be?
Healing pylon deployed.
Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Defend.
นี่ใครอยู่ฟาร่าวะเนี่ยไอสัตว์กดมาสุดท้ายเลย โอ้ Chain Lightning ไอสัตว์โดนกันหมด พุ่งมาคนเดียวมามาสู้กับมัน กูงงมากอยู่ในมาตับแล้ว
อืมเกือบมีโล่อีก เมอร์ซี่แน่ เออกว่าจะตัดเมอร์ซี่ได้ไม่มีใครยิงเลยใช่ไหม
I'll walk a different path this time.
รอดรอดจากลิงที่เอามีเมอร์ซี่ตามหลังกันสองคน support ไม่มีใครช่วยเลยสัตว์ นาทีนึง
ใช่ ลิงตามเมอร์ซี่ได้มาสจันเนี่ย แค่พูดก็สยองแล้ว
<laughs> คุณทีน
ปกติเมอร์คนที่ตามมือตามลิงไม่น่าใช่เมอร์ซี่นะ
เป็นเป็นเหมือน ตามฮิวรีโหลด
โอ้ย ตายหมด
โอ้เปิดตีเลยสัตว์
ตายหมด ไปไหนก็ไม่รู้ทีมกู
อืมตายหมดเลย
ฟาลงฟาร่าเล่นอยู่ไม่เป็นหรือไง มันตายก่อนนะเนี่ย มันตายก่อนพวกเราอีก
Objective lost. Stop the payload. Clear out. Thirty seconds. Stay in range if you want my
ไกลสิวีต้องไกลเนี่ย ถ้ามีสติแล้วยังไงก็ชนะไอ้เหี้ยพูดจริงไม่ไม่ตัน ชนะไฟแค่ทีเดียวชนะเลยเว้ยเก็บ ulti รวมกันทีเดียวจบแล้วเว้ยตอนที่มัน overtime อ่ะ พูดจริง มันแค่นั้นเองอ่ะ
ไปไล่ใครอ่ะ ไปอยู่ที่แคบทำไมลิง เอ้า
ลิงจะตาย ตายตาย
โอ้อันนาแม่งไม่ตาย
โอ้ลิงมาจนได้ เออโหเฮียพอร์ตมาตู้กับโซเยอร์ตัด เออเฮีย ตาย เออ แทบตาย
อืม
เกมนี้ให้ ทีมเรา สองหมื่นเนี่ย
ไอ้เหี้ยใช้